สวัสดีครับหญิง อาหารมาส่งแล้วครับ
อ้าว ดำ ฉันว่าละแกไม่กล้าไปทำงานที่ไหนหรอก แล้วทำไมแกต้องให้น้องพนักงานผู้หญิงโกหกด้วยล่ะว่าไม่มีพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อดำอะอยู่ที่เนี่ย
น้องเขาไม่ได้โกหกนะ ร้านเนี้ยไม่มีพนักงานเสิร์ฟชื่อดำจริง
อ้าว หรือว่าแกเปลี่ยนชื่อ ฉันจะบอกอะไรให้แกนะ ถึงให้แกเปลี่ยนชื่อไปอ่ะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ของแบบเนี้ย มันอยู่ที่บุญภาวาสนา <laughs>
ๆ แล้วหญิงอ่ะ ยังใช้มือถือเครื่องเดิมอยู่เหรอ รุ่นนี้ตกรุ่นไปนานแล้วนะ
ก็มันยังใช้ได้ดีอยู่ มันยังไม่พัง จะให้ซื้อใหม่ทำไมล่ะ ว่าแต่ แล้วแกจะมายุ่งกับมือถือฉันทำไมเนี่ยฮะ อย่างแกอะอย่าว่าแต่มือถือเลย เสื้อผ้าดีๆใส่อะแกยังไม่มีปัญญาซื้อใส่เองเลยด้วยซ้ำ จนจนตายแบบเนี้ย โอ๊ย ทำไมหยุดรถกระทันหันแบบนี้วะ นี่คนขับหรือว่าควายขับกันแน่วะเนี่ย นี่ ไอ้มอเตอร์ไซค์กระจอก จอดรถกระทันหันแบบนี้ได้ยังไงอะเกิดเฉี่ยวชนขึ้นมารถฉันเสียหายอะแกจะมีปัญญาชดใช้ไหม
คือผมต้องขอโทษด้วยนะครับเดี๋ยวผมขยับรถให้
เอ๊ะ ทำไมหน้าคุ้นจังวะ ดำหรือเปล่าอะ ที่เคยเรียนอยู่ข้างวัดอะ
ใช่เราเองแหละ หญิงใช่ไหม โอ้โห ตอนนี้สวยมากเลยนะ แถมยังขับรถเก๋งอีกอ่ะ โอ้โห น่าจะโรยหน้าดูเลยเพื่อนเราอ่ะ
ก็ธรรมดา ว่าแต่ ช่วยเอามือออกจากรถฉันก่อนได้ไหม พอดีว่าเพิ่งไปเคลือบสีมาน่ะ ฉันไม่อยากให้รถเป็นรอยอ่ะ
คือ เราขอโทษนะ หญิงทำงานอยู่แถวนี้เหรอ
ใช่ เราทำงานธนาคารน่ะ แล้วตอนเนี้ยก็เพิ่งได้เลื่อนตำแหน่ง เดี๋ยวเดือนหน้าเราว่าจะไปเที่ยวยุโรปสัก2 อาทิตย์น่ะ
อืม เงินเดือนน่ะน่าจะเยอะน่าดูเลยนะ
อืม ก็คง เยอะกว่าคนส่งอาหารอย่างแกละมั้ง ถามจริงๆเหอะ วันๆน่ะ แกได้เงินเท่าไหร่กันน่ะจะพอกินไหมเนี่ย
ก็พอเพียงไม่เพียงพอสำหรับเราแหละ ปกติเราอ่ะเป็นพนักงานเสิร์ฟอาหาร พอดีว่าวันนี้ว่างเลยออกมาหารายได้พิเศษน่ะมาส่งอาหาร
อะไรนะ ไม่น่าเชื่อเนาะ ตอนเด็กอะ เรียนดี ทำไมตอนโตถึงตกอับล่ะ ต่างจากเราที่ตอนเด็กอะเรียนไม่ได้เรื่องเลย แล้วดูชีวิตเราตอนนี้สิ ก็ยังว่านะ ของแบบเนี้ยมันอยู่ที่บุญพาวาสนาส่ง บางทีอ่ะชีวิตมันก็เล่นตลกเราแบบเนี้ยแหละ
คือพอดีว่าเรา
อย่าไปคิดมากเลย แกอ่ะควรจะตั้งใจทำงานเก็บเงินเก็บทองอย่าใช้จ่ายซื้อรุ่ยสุร่ายคนจนอ่ะชอบคิดอะไรตื้นๆมันก็จะจนอยู่แบบนี้แหละ พอได้เงินมาก็เอาไปซื้อเหล้ายาป่าปิ้งเล่นหวยการพนันสารพัด แล้วเมื่อไหร่แบบนี้มันจะรวย โอเค ฉันไปก่อนแล้วกันขอให้โชคดีนะ
เฮ้ย ทำไมมันถึงซวยอย่างนี้วะ สวัสดีครับคุณลูกค้า
อ้าวดำ แกเองเหรอ แกทำงานอยู่ร้านนี้เนี่ยนะ
ใช่เราอะทำงานร้านนี้สักพักหนึ่งแล้วล่ะ ร้านนี้มีหลายเมนูที่อร่อยมากเลยนะ ให้เราแนะนำให้ไหม
อืม ฉันเอาเมนูนี้แหละ ราคาแพงใช่เล่นเลยนะ งั้นช่วยแนะนำหน่อยสิ ว่าเมนูเนี้ยรสชาติมันเป็นยังไง
เมนูนี้ กุ้ง lobster ผัดซอสน่ะแต่ว่ารสชาติเป็นไงเราก็ไม่รู้นะเพราะเรายังไม่เคยกินเลยอะ
ใช่สิ อาหารราคาแพงขนาดเนี้ย พนักงานเสิร์ฟอย่างแกอะจะไปเคยกินได้ยังไง ช่างเถอะ ลองสั่งมากินแล้วกัน
ได้เดี๋ยวเราจัดการให้นะ
เดี๋ยว โต๊ะยังไม่สะอาดเลยอ่ะ ช่วยเช็ดโต๊ะให้สะอาดหน่อยสิ
ได้เดี๋ยวเราเช็ดให้
ก็ดูขยันขันแข็งดีนี่หว่า แบบเนี้ยค่อยน่าให้ทิปหน่อย จะได้มีแรงสู้ชีวิต
เราขอตัวก่อนนะ เงินทอนมาแล้วครับ ขอบคุณมากนะหญิงวันหลังอ่ะมาใช้บริการอีกนะ
คงไม่ล่ะ อาหารอ่ะก็รสชาติดีนะ อร่อยดี บรรยากาศร้านอ่ะ ก็ใช้ได้ แต่พนักงานเสิร์ฟอย่างแกอ่ะ บริการแย่มาก ฉันเห็นแล้วอ่ะกินข้าวไม่ลง คงไม่มาอีกล่ะ แต่ก็เป็นกำลังใจให้นะ จะได้มีแรงสู้ชีวิตต่อไปอ่ะ อ่ะ ฉันให้ทิป
ว่าไงดำ คุณทำงานที่นี่อ่ะ ก็เกือบปีแล้วนะ เรียนรู้อะไรได้มากพอหรือยัง
ก็เรียนรู้ได้หลายๆเรื่องเลยครับ
แล้วคุณพร้อมหรือยังล่ะ
ผมอะชอบงานบริการมากกว่างานบริหาร ผมกลัวว่าอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าไหร่
ผมไม่เชื่อหรอก คุณน่ะเป็นคนทำงานที่ดีมาก จนทุกวันนี้นะในร้านน่ะลูกค้าเยอะมากทำให้รายได้ของร้านน่ะก็ดีขึ้น คุณมั่นใจในตัวเองหน่อย ผมอ่ะอยากให้คุณก้าวหน้า เดือนหน้านะ ผมคงจะกลับบ้านแล้ว ผมอยากให้คุณมาดูแลแทนผม คุณเองอ่ะก็ไม่ได้จบขี้เหลวขี้เหร่ ผมมั่นใจว่าคุณทำได้แน่นอน
ครับ
เงินเดือนก็ดีกว่า นี่ถ้าคุณทำงานเก็บเงินอีกสักหน่อยนะ ดูแลร้านนี้ได้สบายเลย เพราะว่าเจ้าของเขาอ่ะต้องการคนที่มีใจรักงานบริการจริงๆ
งั้นผมจะลองดูครับ
สู้ๆ
ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ รับเมนูอะไรดีคะ
พนักงานใหม่เหรอ ไม่ได้มานาน แล้วพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อว่าดำอยู่ไหนล่ะ ไม่มาทำงานเหรอวันเนี้ย
เอ ที่ร้านไม่มีพนักงานที่ชื่อดำนะคะ
อ้าว จะไม่มีได้ยังไงอ่ะ พี่เคยมากินข้าวร้านนี้ แล้วไอ้ดำอ่ะมันเป็นเพื่อนพี่ มันยังเคยมาเสิร์ฟอาหารด้วยตัวเองเลยนะ
ไม่มีจริงๆค่ะ
งั้นเหรอ อ๋อช่างมันเถอะ แต่ร้านอ่ะ ดูดีขึ้นนะ พนักงานอ่ะก็โอเค เสียดายไอ้ดำไม่อยู่ สงสัยอ่ะมันคงจะอดทนทำงานหนักไม่ไหวอ่ะคงไปหางานอื่นทำแล้วละมั้ง เฮ้ย แบบเนี้ยก็จนยันตายนั่นแหละ พี่สั่งเมนูนี้แล้วกัน
โอเคค่ะ
สวัสดีครับหญิง อาหารมาส่งแล้วครับ
อ้าว ดำ ฉันว่าละแกไม่กล้าไปทำงานที่ไหนหรอก แล้วทำไมแกต้องให้น้องพนักงานผู้หญิงโกหกด้วยล่ะว่าไม่มีพนักงานเสิร์ฟที่ชื่อดำอ่ะอยู่ที่เนี่ย
น้องเขาไม่ได้โกหกนะร้านเนี้ยไม่มีพนักงานเสิร์ฟชื่อดำจริง
อ้าว หรือว่าแกเปลี่ยนชื่อ ฉันจะบอกอะไรให้แกนะ ถึงให้แกเปลี่ยนชื่อไปอ่ะก็ไม่มีอะไรดีขึ้นหรอก ของแบบเนี้ย มันอยู่ที่บุญภาวาสนา <laughs>
แล้วหญิงอ่ะ ยังใช้มือถือเครื่องเดิมอยู่เหรอ รุ่นนี้ตกรุ่นไปนานแล้วนะ
ก็มันยังใช้ได้ดีอยู่ มันยังไม่พัง จะให้ซื้อใหม่ทำไมล่ะ ว่าแต่ แล้วแกจะมายุ่งกับมือถือฉันทำไมเนี่ยฮะ อย่างแกอะอย่าว่าแต่มือถือเลย เสื้อผ้าดีๆใส่อะแกยังไม่มีปัญญาซื้อใส่เองเลยด้วยซ้ำ จนจนตายแบบเนี้ย ว่าแต่ผู้จัดการร้านไปไหนเนี่ย ทำไมปล่อยให้พนักงานอะมาพูดจาเพ้อเจ้ออวดดีแบบนี้เนี่ยฮะ
พอดีว่าวันนี้ผู้จัดการอ่ะเขามีธุระเลยลาหยุด
อ๋อ มิน่าล่ะเลยกล้าออกมาเสนอหน้าพูดจาอวดดี ถ้าอย่างนั้นอ่ะแกก็ทำหน้าที่ของแกด้วยละกัน ฉันจะสั่งไวน์แดงน่ะแพงๆอ่ะมีไหม
คือเดี๋ยวผมให้พนักงานอ่ะมาดูแลคนดีกว่านะ
ฉันจะสั่งกับแก แกต้องรับออเดอร์ฉัน
เดี๋ยวผมอ่ะให้พนักงานของผมอ่ะมาดูแลหญิงแทนดีกว่า ผมอ่ะยังมีงานต้องทำอีกแล้วก็ขอบคุณสำหรับคำติชมนะถ้าไม่มีคำของหญิงอ่ะร้านเราอ่ะคงไม่ได้พัฒนาถึงทุกวันนี้
อาหารอ่ะก็รสชาติดีนะอร่อยดี บรรยากาศร้านอ่ะ ก็ใช้ได้ แต่พนักงานเสิร์ฟอย่างแกอ่ะ บริการแย่มาก
ขอบคุณมากนะ
นี่แก ฉันคุยกับแกอยู่นะ
ขอโทษนะคะไม่ทราบว่าคุณผู้หญิงต้องการอะไรคะ
น้องไปเรียกไอ้เด็กเสิร์ฟจองหองคนนั้นน่ะมารับออเดอร์ฉันหน่อยสิ
อ๋อ หนูคงทำแบบนั้นไม่ได้หรอกค่ะ
ทำไมอ่ะมันก็เป็นพนักงานเสิร์ฟเหมือนกันน่ะ
คือว่าตอนเนี้ยพี่ดำเขาเป็นเจ้าของร้านเต็มตัวแล้วค่ะ
อะไรนะ
คือว่า พี่ดำอะค่ะเขามาดูแลระบบร้านแล้วก็บริหารงานได้เกือบปีแล้วค่ะ เพื่อดูศักยภาพของร้าน คือพี่เขาจบด้านนี้มาโดยตรงนะคะแต่ว่าเขายังไม่มั่นใจในด้านการบริหารงานเท่าไหร่ก็เลยมาทำงานเสิร์ฟก่อน แล้วก็ตอนเนี้ยเจ้าของร้านเขาตัดสินใจที่จะขายร้านให้กับพี่ดำมาบริหารงานแทนแล้วค่ะ เห็นว่าตอนเนี้ยกำลังขยายเพิ่มอีก3สาขางานน่าจะยุ่งหน่อยนะคะ
ไม่กงไม่กินมาละไม่มีอารมณ์จะกิน
เดี๋ยวก่อนสิครับหญิง ผมต้องขอขอบคุณสำหรับคำติชมนะ ถ้าเกิดว่าร้านเราอ่ะ ขาดตกบกพร่องตรงไหนอ่ะขออภัยไว้ด้วยนะ แต่ว่าร้านเราดูแลลูกค้าดีทุกกลุ่มเลย ถ้าหากมีคนพูดจาเลื่อยเปื่อยไม่มีหลักฐานอ้างอิงอ่ะระวังจะเจอกันที่ศาลนะครับ
โธ่ไอ้กระจอก
มันจะมากเกินไปแล้วนะคะ
อาหารมื้อนี้ ถือว่าผมเลี้ยงแล้วกันนะ
นี่แกคิดว่าฉันไม่มีปัญญาจ่ายเหรอ ไม่ต้องทอน
พี่ทำไมพี่ปล่อยให้เขามาพูดดูถูกกับพี่แบบนี้
เอ๊ะคิดว่าเขาจะมีความสุขเหรอ เมื่อก่อนเขาเคยดูถูกพี่ พี่เก็บคำดูถูกของเขาสู้จนถึงทุกวันนี้ สำหรับพี่ต้องขอบคุณเขามากกว่าที่ทำให้พี่รู้จุดบกพร่องของตัวเอง ไปเคลียร์บัญชีซะ